นิทานอีสปเรื่องคันธนูกับลูกธนู คันธนูกับลูกธนูเป็นสิ่งที่ต้องควบคู่กันไป มีความสำคัญเท่าๆกันขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมิได้ แต่ด้วยความที่ต่างคิดว่าตนสำคัญมากกว่ากันจึงถกเถียงกันขึ้นมา คันธนูจึงพูดว่า หากไม่มีข้าเป็นตัวดีดส่งเจ้าแล้ว เจ้าก็มิอาจพุ่งลอยไปไกลได้เลย ลูกธนูโต้ว่า ถ้าไม่มีข้าแล้วเจ้าก็ไม่มีประโยชน์เช่นกันก็คงเป็นแค่คันธนูวางไว้เฉยๆ คันธนูเถียงต่อไปว่า แล้วตัวเจ้าล่ะ ถ้าไม่มีข้าดีดส่งเจ้าก็พุ่งไปไม่ได้หรอก หรือตัวเจ้าจะพุ่งด้วยตัวของเจ้าเองล่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราต้องพึ่งพาอาศัยกันจึงจะประคับประคองกันไปได้ พุทธภาษิตสุขาสังคัสสะสามกคี ความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุข